ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
นี้เข้าป่าแวบๆนะคะ ได้มาหนึ่งตะกร้าค่ะ
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ต่อจากคลิปไลฟ์สดค่ะ วันสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่มีค่ะ ตอนนี้วันพาทุกคนนะคะมาที่ป่าที่เราเคยทิ้งเห็ดดำเอาไว้ หนึ่งพัน ดอก ตอนที่มันเป็นตัวเล็กๆ แล้ววันเก็บไม่ได้ ถ้าพี่ๆน้องๆจำได้นะคะ วันนี้เป็นวัน เดียวที่มีแสงอาทิตย์ดูค่ะ พอวันมาถึงป่าแล้วมันก็จะมืดแบบนี้นะคะ ป่ากับ แสงแดดนะคะ เวลาที่เราเข้ามาในป่าแล้วมันจะมืดมาก การถ่ายทำครั้งนี้วันใช้ iPad นะคะ ถือในมือค่ะ พี่ๆน้องๆเอ่อโทรศัพท์วันหายแล้ววันก็ยังไม่ได้เครื่องใหม่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าภาพจะดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ แล้วก็ มันหนาวมากพี่ๆน้องๆ คลิปนี้เป็นคลิปปิดป่าของมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันกำลังอมองหาว่าเห็ดตัวเล็กๆ ที่เราทิ้งไว้อยู่ตรงไหนค่ะ ก็ไปกับวันแบบนี้เลยนะคะ จริงๆตั้งใจจะไลฟ์สดให้พี่ๆน้องๆดูไปพร้อมๆกันค่ะ ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ ดูค่ะ วันนี้อุณหภูมิลบห้าค่ะพี่น้องจ๋า พอแสงอาทิตย์ขึ้น แม่คะนิ้งที่มอสและยอดหญ้าเขาก็จะละลายนะคะ วันกำลังเดินมองหา จุดที่เราทิ้งเห็ดไว้ค่ะ ดูไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุ้นว่าจะมีใครเห็นก่อนเราด้วยไหมค่ะ วันทิ้งไว้ อุ้ย อยู่ค่ะพี่น้อง อยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะคะ อืม เนี่ยค่ะ มันต้องปีนขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ วันขออนุญาตถือกล้องแบบนี้นะ พี่ๆน้องๆจ๋า มัน มันไม่สะดวกเหมือนมือถือค่ะ อุ้ย มีรอยคนเก็บด้วยจ้า โอ้ย มีรอยคนเก็บขึ้นมาแล้วก็เจอรอยคนเก็บเลยนะคะ อ๋อ ที่เหลือเราต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะพี่น้อง เจอร่องรอยคนเก็บเห็ดค่ะ เห็ดดำนะคะ เห็ดทุกดอกที่วันเก็บตอนที่มันเป็นน้ำแข็งกับ รอบนี้ <laughs> จะ import สู่เมืองไทยนะคะ วันจะเอากลับบ้านด้วยค่ะ โอ้ยมีคนมาเก็บแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เราไปกลับกล้องไปดูเห็ดกันนะคะ นี่นะคะที่วันเคยทิ้งตัวเล็กๆไว้ค่ะ มันก็ยังเล็กอยู่ นี่หนึ่งเดือนผ่านมามันไม่โตเลยค่ะพี่น้อง มีร่องรอยของคนมาเก็บนะคะ เขาเก็บ ดอกใหญ่ๆไปก่อนเราแล้วค่ะ โอ้ย นี่นะคะ <laughs> ใครเคยมีประสบการณ์การใช้ iPad เก็บเห็ดมั่งคะ iPad หนักมากค่ะพี่น้อง แล้วมันจะเล็งแบบเล็งกล้องไม่ได้เหมือนมือถือนะคะ โอ้ ดูร่องรอยการเก็บของคนค่ะ เขามาก่อนเรานะคะ วันคิดว่าไม่ไม่มีคนรู้ที่ไหนได้ ดูเห็ดค่ะ กำลังอ่อนๆน่ากิน ก็ทีแรกคิดว่ามันจะเหลือแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็ได้มาเก็บแบบเป็นเศษๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีทั้งรอยคนเก็บแล้วก็รอยกวางกิน กวางชอบกินเห็ดดำมากเลยนะคะ แต่เราก็หวังนะคะ คราวที่แล้วคือมันเป็นดอกเล็กๆเยอะมากพี่ๆน้องๆจ๋า เราก็หวังว่าเราจะเจอนะคะ ลองดู ลองดู ลองลุ้นไปด้วยกันค่ะ สรุปว่าน้องกวางกินนะคะ พี่ๆน้องๆ คนเก็บด้วยแล้วก็ น้องกวางกินด้วยค่ะ กวางเนี่ยจะกิน ได้เกลี้ยงจริงๆนะคะ ถ้าเขาถ้าเขากินคือเขาจะกินแบบเกลี้ยงสนิทค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูร่องรอยนะคะ โอ้ยคงจะกินแบบอร่อยอร่อยมากพี่น้องจ๋า เนี่ยวันพามาดูรอยที่กวางเขากินนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นกระตอเลยค่ะ เขาจะกินดอกมันนะคะ นี่ค่ะ เห็นตอขาเหลืองๆไหมคะ นี่คือรอยกวางจ้าพี่น้อง สรุปว่าศัตรูตัวฉกาจของเราคือกวางจริงๆค่ะ คนนะคะ เก็บเห็ดยังไง <laughs> ก็ไม่เกลี้ยง เท่ากวางกินค่ะพี่น้อง และนี่ดูไซส์ค่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมา เอ้ยไม่ใช่หนึ่งเดือนผ่านมาใหญ่แค่นี้เองค่ะ ดอกใหญ่ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็มีแต่ร่องรอยที่กวางกินเลยจ้า ตรงนี้ตรงนี้ยังได้เก็บบ้างค่ะพี่น้อง กวางไม่รู้จ้ะ กวางไม่รู้ กวางไม่รู้ เป็นจุดที่มันทิ้งไว้เองนะคะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านกันค่ะ เหมือนกับได้เก็บเห็ดมือเดียวเลยนะคะ มาเจอดอกใหญ่ๆสวยๆค่ะ ไม่ไม่ใช้มีดดีกว่าเนาะ ใช้มือไปเลยค่ะ สวยมากพี่น้อง มาเจอจุดที่กวางไม่เห็นค่ะ นี่ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้สวยมาก อุ้ย สวยสวยสวย นี่ค่ะ ว้าว ได้แล้วได้แล้ว ได้เก็บเห็ดแล้วได้กรีดแล้วได้กรีดแล้ว นี่ค่ะ นี่ดอกสวยๆค่ะพี่น้องแสดงว่ากวางเขาเดินฟากนั้นค่ะ ฟากนี้กวางไม่รู้นะคะนี่ดอกสวยมาก สีน้ำตาลค่ะ ไม่เป็นสีดำนะคะ เก็บทีละดอกเอาจ้าพี่น้องอันนี้แก่แล้วค่ะ ต้องทิ้งแล้วนะคะ ทิ้งไว้เป็นเชื้อปีหน้าค่ะ อันนี้ได้แต่ว่า อืม เน่าไปแล้วนะคะ อันนี้เห็ดพิษนะคะ ชอบขึ้นอยู่ใกล้ๆกันค่ะ แต่ว่าถ้าคนเก็บเห็ดอ่าเป็นก็จะรู้ว่ามันต่างกันมากนะคะ นี่ อันนี้อันตรายจ้า ส่วนอันนี้กินได้ค่ะ สีก็ต่างกันแล้วนะคะ อืม ดอกสวยเชียวค่ะ ตรงนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง อืม กลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ แวะมาดูเห็ดดำ เราได้เห็ดเหลืองค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆด้วยนะคะ นี่ ว้าว ได้หมวกเห็ดสองสีค่ะวันนี้ ไม่เน่าด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อันไหนเน่าก็จับดูที่ดอกก่อนนะคะ นี่ อันนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ ดอกแข็งค่ะ ส่วนอันอีกดอกนึงไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะ นี่ น่าจะได้ค่ะ เอาไปดอกเดียวพอค่ะ อันนี้ดอกสวยค่ะพี่น้องจ้า กี่ดอก หญ้าเกี่ยวค่ะ นี่ ได้เห็ดสองสีเลยนะคะ ชมบรรยากาศในป่ากันค่ะ ไหนๆก็ท้ายฤดูแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดป่าไปยาวเลยค่ะ เจ็ดแปดเดือนเลยนะคะ ป่านี้เป็นป่าหมูป่าค่ะ รอยที่เขาขุดดินนี่เป็น รอยของหมูป่านะคะ แต่วันไม่เคยเจอตัวหมูนะคะ เจอแต่รอยของเขาค่ะ แล้วก็ไม่อยากเจอด้วยจ้า เราเดินไปดู เห็ดดำขาส้ม ทำแป้สีทองที่วันเคยทิ้งไว้นะคะ ป้ายาดามาดูแล้ว ผ่านไปสองเดือนค่ะ มันอยู่ติดทางเดินนะคะ มันก็เลยเดินเข้ามา นี่ค่ะพี่น้องๆ ไม่เหลือซากเลยค่ะ นี่ แก่ไปตามกาลเวลาของเขานะคะ นี่ค่ะ เห็ดดำแทมเป้สีทองค่ะ พี่น้องมาเจอสวยมากสวยมาก เหมือนไม่มีคนเก็บค่ะ ขาส้มนะคะอันนี้ ตรงนี้ที่มันขึ้นตัวเล็กๆวงใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยยังได้เก็บค่ะ อร่อยกว่าเห็ดดำนะคะ อืม อืมนี่จ้าพี่น้อง เห็นไหมคะ สีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ สังเกตที่ขาเขาค่ะ ขาสีส้มๆ โอ้ยได้เก็บได้เก็บ ว้าว คือปีนี้โรงงานรับซื้อถูกมากค่ะ ท้ายฤดูกาลเพิ่งจะมารับซื้อแพง ตอนที่รับซื้อถูกๆนะคะ คงไม่มีใครเก็บค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ทั้งกอเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอา ไปคัดที่บ้านค่ะ เก็บไปก่อนจ้ะ นี่นะคะ ดูมองมองไปสีเหมือนใบไม้ แต่ว่าดอกสวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ ขาสีส้มจ้า นี่ค่ะ มองดีๆค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์หายไปแล้วนะคะ ไปไม่ถึงดวงดาว <laughs> ที่คาดหวังไว้นะคะ ได้เท่านี้พี่น้อง โอ้ย
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล
เก็บอย่างรีบ ได้หนึ่งหมก เอาไปหมกใส่หน่อไม้นะคะ
โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้
เก็บเห็ดแล้วรอกินด้วยกันเลยค่ะเดี๋ยววันจะทำคลิปนี้ยาวๆหน่อยนะคะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู ยามอดคลุม
<laughs> เป็นคลิปปิดท้ายของฤดูเก็บเห็ดแล้ว
สีสันสวยงาม
เดี๋ยวพาหมกเห็ด หมกใส่หม้อ เหมือนที่เคยทำค่ะ
เดินไกล
อร่อยมาก
ไปตามสายน้ำ
ตอนนี้เรากลับบ้านกันค่ะ ได้หนึ่งหมก
ไปมองความงามของพงไพร
เท่านั้นเอง
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น
นี่เป็นเห็ดที่เราได้นะคะ
ร่าเริงชัดเจน
เดี๋ยวเราจะมานั่งทำเห็ดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำหมกเห็ด
ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน
รอชมคลิป
เช่นทานตะวัน
นั่งทำความสะอาดเห็ดและทำหมกเห็ดพรุ่งนี้นะคะ พี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้นะคะ
มาดามบ้านนา
วันก็ต้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมวันมาถึงบ้านแล้วค่ะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ
แห่งพื้นป่า สวีเดน มาดามบ้านนา
พบกันใหม่พรุ่งนี้มาดูว่าเห็ดตะกร้านี้วันจะทำอะไรทานบ้างนะคะรอรับชมจ้า
แห่งพื้นป่า สวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน